หากพูดถึงเรื่องความแรงและความเร็วของรถยนต์ หลายคนคงนึกถึงซูเปอร์คาร์กันเป็นแน่นอนนะใช่ไหมครับ แต่รู้หรือไม่ว่า สิ่งที่อยู่เหนือกว่าซูเปอร์คาร์นั่นก็คือรถ hyper car นั่นเอง ที่เรากำลังจะพูดถึงนี่แหละ งั้นเรามาทำความรู้จักกับ hyper car กันก่อนดีกว่าว่าคืออะไร หากให้คำนิยามของ hyper car แบบสั้นๆก็คือ รถรุ่นท็อปสุดของซูเปอร์คาร์ในลายผลิตนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบริษัทรถหรูที่ทำการผลิต โดยสมรรถนะของตัวรถ hyper car นั้นจะสูงกว่าและเหนือชั้นกว่ารถยนต์รุ่นอื่นๆในลายผลิตอยู่แล้ว หากขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงและเร็วที่สุด ราคาก็ย่อมสูงตามไปด้วยเช่นกัน รู้จักกับรถ hyper car กันแล้ว งั้นเรามาดู 5 อันดับรถ hyper car ที่แรงที่สุดในโลกกันเลย อันดับ 5 Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus สำหรับรถคันแรกที่เราพูดถึงนะครับ ก็คือตัว Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus คันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกตั้งแต่ปี 2019 นะครับ โดยจุดเด่นของรถยนต์รุ่นนี้ก็คือ ตัวถังช่วงท้ายเนี่ยจะมีความยาวแปลกตา ต่างจากรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ยังมีแนวหลังคาที่สามารถลู่ลมได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับตัวถังสีดำแล้วก็สีส้มนะครับที่เห็นในรูปก็จะเป็นสีส้มแซมๆนิดหน่อยนะครับ โดย Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus รุ่นนี้ สามารถทำกำลังสูงสุดได้ถึง 1,600 แรงม้านะครับ แล้วก็มีความเร็วสปีดสูงสุดอยู่ที่ 490 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 4 Devil 16 สำหรับ Devil 16 นะครับ ก็เป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกอันดับ 4 นะครับ โดยตัว Devil 16 เนี่ย เคยประกาศให้โลกตะลึงมาแล้วนะครับ ว่าเขาจะทำกำลังสูงสุดได้ถึง 5,000 แรงม้านะครับ ซึ่งคันนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 480 ถึง 515 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับที่ 3 ครับ Hennessy Venom F5 นะครับสำหรับตัว Hennessy Venom F5 นะครับ มีนิยามตอนเปิดตัวรถครั้งแรกว่า เบาเหมือนล่องลอยอยู่ในอากาศนะครับ ซึ่งนอกจากความเร็วแล้วก็ความแรงที่ส่งพลังแล้วเนี่ย ตัว ของเขาเนี่ยยังได้รับฉายาว่าเป็น monster อีกด้วยนะครับ เพราะว่ามีดีไซน์ รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเท่ ดูหรูหรา แล้วก็แข็งแกร่ง จึงทำให้ฉายา เนี่ยตกเป็นของเจ้า Hennessy Venom F5 นั่นเองนะครับ ในเรื่องของด้านสมรรถนะของตัวรถนะครับ เครื่องยนต์นะครับ สามารถทำแรงม้าได้สูงถึง 1,817 แรงม้า และความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 498-500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 2 Bugatti Bolide นะครับ อันดับที่ 2 ก็เป็น Bugatti อีกแล้วนะครับสำหรับตัว Bugatti Bolide นั้นเนี่ย ตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่ในสนามสำหรับคนที่ชื่นชอบความเร็วโดยเฉพาะนะครับ สำหรับรถคันนี้จะมีสถิติความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ รถยนต์รุ่นนี้ยังอยู่ในช่วงของการผลิตขึ้นมา เพื่อทำการวิจัยศึกษาในสนามแข่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมีการผลิตขึ้นมาเพียง 40 คันเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ราคาสนนอยู่ที่ 193.5 ล้านบาท อันดับที่ 1 SSC Tuatara นะครับ สำหรับอันดับหนึ่งของเรานะครับ รถ hyper car ที่แรงที่สุดในโลก นะครับ SSC Tuatara คันนี้ได้การันตีความเร็วจากหลายสำนักถึง 2 ปีซ้อนนะครับ ตั้งแต่ปี 2021 ไปจนถึงปี 2022 ที่ผ่านมานะครับ สำหรับ SSC Tuatara คันนี้ครับ ถูกผลิตขึ้นโดยมีจำนวนจำกัดเพียง 100 คันทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกมีอยู่ 100 คันเท่านั้น ซึ่งในเรื่องของความแรง รถยนต์คันนี้ก็มีเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ ความจุ 5.9 ลิตร 8 สูบ พละกำลัง 1,750 แรงม้า เร่งความเร็ว 0-100 ได้ในเวลา 2.5 วินาที ทำความเร็วได้สูงสุด 532.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ นี่ก็คือรถของผมเองครับ เจ้า Honda Civic FD ปี 2008 ไม่ว่าคุณจะขับรถอะไรนะครับ สิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ ใครอยู่หลังพวงมาลัยต่างหาก ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดอม รถเราโดน่ะซิ่งเร็วสุดบนเกาะ ห้องเครื่องมีอะไรรู้ไหม
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
คิดงั้นเหรอ
มั่นใจเลย